ถึงเวลาของ vonder.co.th ครับ เกมการศึกษาที่จะมาเขย่าบัลลังก์ของ Kahoot แนะนำสำหรับคุณครูทั่วจักรวาลต้องรู้จักและนำไปใช้ มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ และแล้วก็ถึงวันที่ความฝันเป็นจริงครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TEACDENT SHARED นะครับ เมื่อก่อนนะครับ TEACDENT SHARED เคยมีความฝันว่านะครับ อยากจะเห็นแพลตฟอร์ม อยากจะเห็นเกมการสอน อยากจะเห็นสื่อการสอนสนุกๆที่ผลิตขึ้นหรือสร้างขึ้นโดยฝีมือคนไทยนะครับ แล้ววันนี้ความฝันก็เป็นจริงแล้วนะครับ วันที่ vonder.co.th เนี่ยได้ทำเกมตอบคำถามสนุกๆนะครับ คล้ายกับ Kahoot คล้ายกับ Quizizz คล้ายกับเกมตอบคำถามอื่นๆ แต่ ความภาคภูมิใจก็คือ 1 คนไทยเป็นคนทำและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนกับเครื่องมืออื่นๆที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแบ่งคลิปวิดีโอเป็นตอนย่อยๆกันแล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นการสมัคร การสร้างและการนำไปใช้ติดตามกันได้เริ่มต้นที่คลิปนี้ครับ ก่อนจะไปเรียนรู้ฝากกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เริ่มต้นที่การสมัครกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ทุกท่านก็จะต้องมาที่เว็บไซต์ vonder.co.th นะครับ vonder.co.th นะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีนะครับรายละเอียดเกี่ยวกับเครื่องมือนะครับที่ชื่อว่า Vonder นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยTEACDENT SHARED เคยรีวิวไปแล้วเกี่ยวกับแชทบอทนะครับ แต่ว่าตอนนี้เหมือนมีการพัฒนาระบบ แล้วก็เหมือนได้มีการ test ระบบไปแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีคุณครูหลายท่านที่แท็กTEACDENT SHARED มานะครับ ส่งภาพบรรยากาศมาให้ดูนะครับ ก็เลยอดใจไม่ไหวนะครับ เลยขอมารีวิวบ้างนะครับผม ตรงนี้ก็มีวิดีโอให้ดูนะครับสำหรับคุณครูที่ได้นำไปใช้แล้ว สร้างความสนใจสร้างความกระตุ้นเร้าในชั้นเรียนได้เป็นอย่างดีนะครับ แต่ว่าในที่นี้นะครับก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้ทดลองนำเนื้อหาของตนเองไปสร้างนะครับ เน้นย้ำนะครับว่าสามารถปรับใช้ได้กับทุกรายวิชานำเนื้อหาวิชาของตนเองมาสร้างเป็นข้อคำถามได้นะครับ โอเค หลังจากที่เราเข้ามาในเว็บไซต์แล้วนะครับ ในฐานะสมาชิกใหม่เนี่ยเราจะกดไปที่ปุ่ม Sign up นะครับ เมื่อกดไปที่ปุ่ม Sign up แล้วนะครับ ก็จะมาที่หน้าที่เป็น manage.vonder.co.th หรือว่าหน้าของการสมัครใช้งานนะครับ ในที่นี้ผมก็จะกรอกนะครับลงไปนะครับเป็น TDS share นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่อีเมลลงไปนะครับ ซึ่งสามารถใช้อีเมลที่เป็น Gmail ธรรมดาก็ได้นะครับ หลังจากนั้นใส่ password นะครับ password ตัวนี้เป็น password ที่ตั้งขึ้นมาใหม่ ไม่ใช่ password ของอีเมลนะครับ ในที่นี้ผมก็จะใส่ให้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเลือกประเทศเป็นประเทศไทยนะครับ ซึ่งก็จะ ไล่เรียงตามพยัญชนะภาษาอังกฤษนะครับ ตั้งแต่ A ถึง Z นะครับ Thailand ก็จะอยู่ท้ายๆหน่อยนะครับผม โอเคเลื่อนเลื่อนนะครับ เจอละนะครับ เรียบร้อย หลังจากนั้นก็กดยอมรับนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Sign up นะครับผม เมื่อเราสมัคร Sign up เรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบก็จะทำการนะครับ สมัครสมาชิกให้เราเรียบร้อย เราก็จะทำการเข้าระบบนะครับ ก็คือนำ ชื่ออีเมลที่เรากรอกเมื่อกี้นะครับ ตอนสมัครมาใส่ แล้วก็ใส่ password นะครับ เพื่อที่จะทำการเข้าระบบ แล้วก็กดปุ่ม Login นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขั้นตอนต่อไปในการสร้างนะครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะต้องใช้เวลาประมาณหนึ่ง เพราะฉะนั้นผมขอตัดจบคลิปนี้เพียงแค่การสมัครเท่านั้น วันนี้นะครับทุกท่านได้รู้จักกับเว็บไซต์ wonder.co.th แล้ว เดี๋ยวยังไงติดตามกันที่คลิปหน้า เราจะไปดูนะครับว่าข้อคำถามนั้นมีกี่รูปแบบ และแต่ละรูปแบบนั้นมีส่วนที่น่าสนใจยังไงนำไปใช้แบบไหนถึงจะเหมาะนะครับ พบกันที่คลิปหน้า เห็นคลิปนี้ดีเป็นประโยชน์ได้โปรดอย่าเก็บไว้ดูคนเดียวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ TEACDENT SHARED ด้วยนะครับ เดี๋ยว Wonder EP 2 แน่นอน พบกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ